ครับ
ครับพี่น้องสาวโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สรุปคือเป็นภูมิเซนพอแล้ว
อะไรนะครับ
เป็นภูมิเซนหรือเซนภูมิอ่ะเซนอยากจะพูดเอาไงลูก
<laughs>
ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องแก้ตัวยังไงเลยแต่คือในเนื้อเรื่องอ่ะในตัวนิยายอ่ะครับมันก็ต้องเป็นภูมิเซนแหละ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ที่ออกมามันเป็นเซนภูมิ
เอาว่าให้ทุกคนตัดสินกันเองดีกว่าให้ทุกคนตัดสินเลยว่าอยากให้เป็นภูมิเซนหรือเซนภูมิ
ให้ทุกคนลองชิมเลย ครับ
เนาะ
เป็นไงบ้าง
ครับ
อาทิตย์หน้าป่ะ
เอาวันศุกร์นี้ครับ
วันศุกร์นี้แล้วครับ
เป็นไงบ้าง
อีก2 วันจะ on air แล้วครับหวานใจ
ใช่ฮะ
ความตื่นเต้นมันเป็นยังไงบ้าง
ผู้ใหญ่จอม ตื่นเต้นครับหวานใจผู้ใหญ่จอมก็ดีใจมากๆเพราะว่าเราก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มาครึ่งปีกันแล้วแล้วก็จะ
ครับ พูดถึงนี้ครับ
on air แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วที่จะ
ครับ
on air แล้ว
พอเห็น teaser ความยากมันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันจะอยู่ทุ่งนาบ้างกลางเมฆเลยนะ
มันคือเรื่อง location เลยเพราะว่าด้วยอากาศเมืองไทยที่ร้อนมากๆครับทำให้เราแบบต้องสู้กับอากาศร้อนเนี้ยแล้วก็ด้วยตัวที่มันเป็นซีรีส์เป็น
เออ ใช่
comedy ครับการเล่น comedy เนี่ยค่อนข้างยากที่เล่นยังไงให้คนตลกเนี่ยครับ
ใช่ครับแต่ว่าเต็มที่นะครับซีนนี้เพราะว่าจริงๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นซีรีส์ทุ่งนามันจะเป็นยังไง
ครับ
จริงๆเป็นซีรีส์เบาสมองนะครับสามารถใครอยากจะขำอยากตลกเนี่ยมาดูได้เลยเพราะเราจะเป็นแนวแบบ
ใช่ ใช่ฮะ
love comedy เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟินจิ้นก็ยังมีกันเหมือนเดิม
ครับ
ไม่เพราะความโบ๊ะบะมันเล่นยังไงเพราะว่า
ใช่
นะครับ
คือถ้าเล่นดราม่ามันยังง่ายกว่าเล่นโบ๊ะบะ comedy
จริงๆจริงๆแต่ว่าด้วย situation อย่างเช่นสมมติว่าคือตัวละครผมว่าเวลาตลกอ่ะมันจะตลกตลกหน้าตายครับอย่างเช่นเดินไปก็บอกว่าแบบนายถอดเสื้อ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
อะไรเงี้ยอยู่ก็ไม่บังคับเขาถอดเสื้อ
ใช่
ประมาณนั้น
feel นั้นฮะ
ใช่
เป็นไงบ้าง
ปีควายครับปีควาย
มีซีน ควาย
love scene บนควายครับ
เลิกสิ
love scene บนควายคือจริงคือแบบเรา love scene เราแบบเล่นยากหมดนะ
ใช่ครับ
love scene บนควาย love scene ในนาบัวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราต้องไปลำบากถึงขั้น
คือเรา
เดี๋ยวโลกไม่จำ <laughs> เดี๋ยวโลกไม่จำขอให้โลกจำหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเราไม่จำ ใช่
หลาย take ไหมหลาย take ไหม
โอ้ยนิดเดียวครับไม่กี่ take ครับเราก็ผ่านกันแล้ว
เดียวครับ ใช่ฮะ
การทำงานกับน้อง ยากไหม
ไม่ยากครับเพราะว่าจริงๆเรารู้จักกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วครับพอเราได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสบายมาก
ครับ คุ้นมือเขาเรียกคุ้นมือคุ้นไม้คุ้นมือครับ
คุณไม้คุ้นมือ จับกันบ่อยอยู่แล้ว
อย่าง love scene comedy มันจะเป็นแบบไหนอะ NC comedy อ่ะ
NC ไม่ comedy ครับ NC ก็จะมีความแบบเป็น NC NC เลย
เออจริงเลยฮะ
ใช่ครับ
ปกติถ้าเป็น NC มันจะอยู่ในห้องแอร์แต่อันนี้มันอยู่ในแคร่อยู่ในบ้าน
ใช่ ทุ่งหน้าทุ่งใดกระท่อมบนหลังควายในน้ำมีหมดเลย
อะไรครับ
มีหลังควายด้วยเหรอลูก
ฮะ
มีหลังควายครับ
มีครับ
มันยังไงมันยังไงมันยังไงหลังควาย
ควายเจ็บหลังอยู่เพราะว่าหนักขึ้นฟู่อะไร
ควายเจ็บหลังเรือ เอาหนัก
ขึ้นไปคู่สองคนบนหลังควายครับ
อย่างเงี้ย
จริงๆด้วยความที่เซนเล่นมาก่อน NC ค่อนข้างที่จะแบบว่า
โดยประวัติผมใช่ไหม
ใช่แล้วพอต้องมาเล่น NC กลางทุ่งนามันลำบากยังไงบ้าง
มือโปร
ซิปมันมีความแบบมันมีท่วงท่าที่ไม่เหมือนกัน
ช่วงหน้ายังไงลูกยังไงยังไงหน้าที่หลัง
เราเล่าได้เหรอครับ
พี่อยากฟัง ลองยกตัวอย่างว่ามันฉากไหนหรือไม่ต้องระบุฉากแค่ที่ไหนที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันต้องแบบ
นาบัวแล้วกันเนาะ
นาบัวนะครับคือนาบัวเนี้ยมันเป็น love scene ครับที่มันจะต้องจูบกันใช่ไหมคือด้วยจินตนาการนะครับเราอ่ะเคยดูขวัญเรียมมันใช่ไหม
อ่าฮะ
ภาพมันออกมา
อ๋ออยากให้ภาพแบบเล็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 บ
หัวผมเป็นอย่างนั้นผมเป็นคนอย่างนั้นแต่ว่าเราถ่ายกันเนี่ย
ใช่
ข้างล่างนะครับ มีหอยเชอรี่
ครับ
โคลนก็ดูด
ใช่
โคลนก็ดูดไม่พอต้องตกเรือด้วย
ต้องฮะ
ตกยังไงให้สวย
ครับ
ผมยังไงก็เปียกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ใช่
มันจะมีดอกบัวใช่ไหมครับ
ก้านบัวนะมันแหลม
มันไม่มีหนามยังไม่ตัด ผมก็ต้องเอาขาสมมติว่านี่ก้านบัวหน้าเราอะอยู่อย่างนี้กันอยู่อย่างนี้กัน
หนีบไว้
แต่ผมอะต้องเอาขาเกี่ยวดอกบัวไปอย่างเงี้ยในขณะที่ด้านหน้าอยู่อย่างนี้นะ
อ๋อกลัวดอกบัวบัง
ไม่
ไม่ใช่บัวบาง
ดอกบัวมาผมก็ใช้ขาเกี่ยวอย่างเงี้ย
คือแผลเราเต็มไม้เต็มมือทุกคน
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะด้วยความที่เราเอามือบังดอกบัวออกแล้วยังไง
ไม่ใช่มือด้วยครับใช้ขา
อ๋อเขี่ยเอาเขี่ยด้านข้างล่าง
เพราะมือจับมันอยู่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่
แล้วภูมิช่วยไงบ้างภูมิช่วยไงบ้าง
พุงแหวกไปข้างล่างครับเราช่วยส่วนข้างล่างป้องกันตรงนี้ไว้ฮะ
แล้วมันเห็นเหรอมันไม่เห็นนะแหวกข้างล่าง
ไม่เห็นไม่แต่ว่าเราต้อง save กันไงบิวต้อง
ไม่เห็นครับ เอาบิวบิว
save กันอย่างเงี้ยครับ
ที่เทคผ่าน
อันนั้น2-3 take เองแต่ว่าเราเบียด
ใช่ครับ
โอ้ ตอนมันใกล้ on แล้วเราเป็นยังไงบ้างคุณสองคน
ลุ้นเหมือนกันนะตื่นเต้นเหมือนกันว่าทุกคนจะแบบจะชอบไหมจะ
เต้นครับ
happy ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พอมันเป็นอะไรใหม่ๆพอมันเป็นอะไรใหม่ๆแบบใหม่ๆเพราะไม่ใช่ในรั้วมหาลัยเนี้ยมันมีความกดดันนะใน part ของนักแสดงก่อน
ผมอะชอบอะไรใหม่ๆอยู่แล้วก็รู้สึกว่าดีครับคือก็ไม่คาดคิดว่าชีวิตนี้จะได้ขี่ควายเรื่องนี้แหละครับอะไรอย่างเงี้ยอะไรมันอะไรใหม่ๆมันทำให้เราแบบได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วสนุก
ครับ ใช่ ท้าทายของเราครับ
แล้วอย่างภูมิเป็นไงบ้างใหม่ๆหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
รู้สึกว่าชอบครับอะไรใหม่ๆมันไม่เหมือนคนอื่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน feel ดีไงฮะเวลาเราได้ทำกับพี่เขาหรือว่าเราเข้าคู่กันเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วแบบเป็น feeling ที่ดีเงี้ยเรารู้สึกว่าดีใจแล้วอยากไปตื่นไปกองทุกๆวันเงี้ยครับ
ไม่งั้นพี่ถามอะไรยากที่สุดสำหรับเราเพราะทุกอย่างมันใหม่หมดถ้าเทียบกับพี่เขาเอาประสบการณ์
อะไรยากเหรอ คือเรื่องยากเนี่ยพี่เขาก็ทำให้เป็นเรื่องง่ายมันก็เลยเรื่องยากสำหรับเราเนี่ยเหมือนว่าพี่เขาก็คอยช่วยเรามันทำให้เรื่องยากสำหรับเราแทบจะไม่มีเลยมากกว่าว่าพี่เขาแบบคอย support เราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับ
แล้วเราช่วยอะไรพี่เขาล่ะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่หวังว่าผมจะช่วยสร้างรอยยิ้มหรือความสุขให้พี่เขาได้
ก็ช่วยเยอะอยู่
อ่ะย้อนกลับมาเส้นเรื่องมันจะมีประมาณไหนเส้นเรื่องมัน
ครับ
จริงๆเรื่องราวไอ้ผมเล่าเรื่องราวดีกว่าของฝั่งงานของภูมิเพราะว่าเปิดด้วยเรื่องนี้ก่อนเลย
คือเรื่องราวเนี่ยคือผมเนี่ย ใช่มีปัญหาเรียนไม่จบม.6 ใช่ไหมครับซึ่งพ่อเราเนี่ยคิดจะให้เราส่งไปเรียนต่อให้จบเราก็นึกว่าเราจะได้ไปเรียนเมืองนอก
อ่า
สุดท้ายพ่อเราส่งไปนอกเมืองไงครับเราต้องไปปรับวิถีเนาะจากเด็กไลฟ์สไตล์กรุงเทพครับไปใช้วิถีชนบทเนี่ยครับโดยอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่จอมเองนะฮะซึ่ง
ครับ ได้
จากคนที่ไม่ชอบหน้ากันเนี่ยทำไมตัวโยธินเนี่ยถึงหลงรักตัวผู้ใหญ่คนนี้ก็อยากฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ใช่ อยากให้เรารู้นะครับว่าเขาจะรักกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาอยู่ในโซนโพชัยเองที่หมู่บ้านผมเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของหมู่บ้านนะครับ แบบลูกบ้านมีปัญหานู่นนั่นเราก็ต้องไปช่วยกันแก้
ใช่
ปัญหาต่างๆ
การเมืองเนาะ
การเมืองท้องถิ่นแล้วเราก็เป็นแบบนักการเมืองในด้านของแบบเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย
ครับ ใช่
ก็มีการต่อสู้กันนู่นนี่นั่นสนุกสนานเลยครับ
ครับ
อย่างเปิด trailer ที่ออกมาหลายคนชมว่าภาพสวยภาพแบบทุ่งนาทุ่งนามันเป็นยังไงบ้างในฐานะเจ้าของบริษัท ในฐานะเจ้าของบ จัดมันยังไงกับภาพที่มันออกมาใน
สวย
โอ้เราทุ่มเต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง
ประกาศ
location มุมต่างๆเราก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมผลงานที่ดีที่สุดและมีความสุขที่สุดครับ
ใช่
ไม่เป็นเพราะอะไร
นะครับ
เน้นชื่อเสียง
เน้นความรักครับ
ความรักที่สุดครับ
เน้นความรัก รักจะทำ
ไม่งั้นพี่ขอถามเซนอีกเรื่องหนึ่งด้วยความที่เซนเป็นนักแสดงช่องสามแต่เซน ผลงานเราไป on เวิร์คพอยต์แต่เราเป็นผู้จัดของช่องเจ็ดตรงนี้กลัวคนสับสนไหมว่าอะไรยังไง
จริงๆคือหลายๆคนคือผมอ่ะจะมีการขออนุญาตครับจากทางผู้ใหญ่ว่าโปรเจกต์นี้จะไปทำจะไปแบบว่าไปเล่นซีรีส์ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยครับแล้วส่วนของผู้จัดเนี่ยมีการพูดกับผู้ใหญ่แต่แรกเลยตั้งแต่คือผมเป็นผู้จัดก่อนที่ผมจะมาสู่เข้าช่องสามก็ผู้ใหญ่แต่แรกเลยว่างานผู้จัดผมขออนุญาตแต่ว่าอันนี้คือเป็นโชว์ของผู้จัดอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็ happy ครับก็สนับสนุนที่
จริงๆมันต้องแบ่ง part แบ่งแยกกันยังไงบ้าง
แบ่งแยกกันชัดเจนครับผู้จัดเป็นผู้จัดเลยนักแสดงนักแสดงเลย
อะไรในแง่ของละครช่องสาม ในแง่ของละครช่องสาม มันมีไหมหรือว่ามันตอนนี้เป็นเข้าอะไรไหมหรือว่ายัง
ของผมจะมี on air เรื่องเงินแรงความรักครับคือจริงในขณะเดียวกันเนี่ยครับที่หวานใจเวทจอ on air เนี่ยวัน30ก็จะมี Happiness ของทาง True ครับผม on air เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าก็จะมีละครเงินแรงความรักของทางช่อง3 on air
จริงเราแบ่ง part ไงเพราะว่าช่องสามเราเป็นนักแสดงสังกัด เวิร์คพอยท์เราเป็นนักแสดงซีรีส์
จริงๆผมพิธีกรเวิร์กพอยต์อยู่แล้ว
แล้วช่องเจ็ดเราไปเป็นผู้จัด มัน เพราะ character แต่ละช่องมันก็ต่างกันนะ
เป็นความหลากหลายครับ เพราะเราเรื่องความเท่าเทียมมาเลยมีความหลากหลายครับ
จริงๆมันมีสับสนไหมหรือว่าแบบว่า
ไม่สับสนครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละหน้าที่ไม่เหมือนกันเวลาเราเป็นนักแสดงคือเราก็ทำหน้าที่นักแสดงดีที่สุดเวลาเราเป็นผู้จัดทำหน้าที่ผู้จัดดีที่สุดครับ
ครับ
ก็ยืนยันว่าไม่ต้องแปลกใจถ้าไปเห็นหน้าเวิร์คพอยท์แล้วก็ไปถ่ายป้ายภาพที่ช่องเจ็ด
โง่เดี๋ยวเห็นเยอะกว่านี้ครับ ไปอีกหลายช่องครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วฝากมันจะได้ดูวันสองวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไงบ้างอ่ะฝาก
ยังไงครับน้องภูมิ
ไม่อยากฝากทุกคนหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับ ทุกวันศุกร์เวลา3 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะครับ เริ่มตอนแรก 16 พฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็สามารถรับชม uncut ได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory นะครับ เวลา4 ทุ่มครึ่งเลยครับ
แล้วก็ฝากลุ้นกันนะครับว่าผู้ใหญ่จอมกับจอมขวัญเนี่ยจะผู้ใหญ่จอมจอมขวัญ
ผู้ใหญ่จอม
ผู้ใหญ่จอมแล้วก็โยธินเนี่ยจะรักกันได้ยังไงนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับ ครับผม นะครับฝากด้วยครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ